วันนี้โคตรพิเศษ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ID หลักผมเองครับ ไม่ใช่ ID สปอนเซอร์ ไม่ใช่ ID น้องวิทย์ หรือไม่ใช่ ID ฟุก หรือไม่ใช่ ID ใครทั้งนั้นครับ ID กูเองครับ 388 Esports ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา Esports ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ 388 Esports ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้โคตรพิเศษ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ID หลักผมเองครับ ไม่ใช่ ID สปอนเซอร์ ไม่ใช่ ID น้องวิทย์ หรือไม่ใช่ ID ฟุก หรือไม่ใช่ ID ใครทั้งนั้นครับ ID กูเองครับ เติมไป 20,000 บาทรัฐบาลไทยครับ 20,000 นะเว้ยทุกคน ทุกคนคิดดู เอาจริงๆนะ 20,000 บาทเนี่ยถือว่าเยอะนะสำหรับผมอะเพราะว่าทุกวันนี้ยังใส่เสื้อแบรนด์เนมปลอมอยู่เลย ใส่เสื้อแบรนด์เนมราคา 300-400 อยู่เลย เสื้อเบฟอะทุกคนแม่งบอกว่าตัวละ 4,000 ผมใส่ตัวละ 300อะทุกคน แต่กูเติมเกม 20,000 จะบ้า มาทุกคน เดี๋ยวผมขอล็อกการ์ดก่อน จัดไป เปิบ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  โอเค เดี๋ยวแลกไป 20,000 ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าจะเหลือเศษแล้วมันไม่ได้อะไรไงค่อยเติมเพิ่ม เรียกผมว่าไอบอล 20,000 แม็กครับทุกคน กด 200 เอาใจลูกพี่ นะครับ ลูกพี่ไหนวะ ขอครบชุด ขอครบชุดไป ขอครบชุดไป ครบชุดครับ บวก8มาด้วยครับ ครบชุดแถมบวก8ปีฮอต เอ้ย 92 นี้มาด้วยครับ โอเค ชุดแรกก็ครบละ บวก8มาด้วย บวก8นี่ผมบอกเลยผมกด ID คนอื่นเป็นแสนๆแม่งไม่มา กด ID กูแม่งสึกมา โอเค แต่ผมเชื่อไม่ดีหรอกนะครับ เพราะว่ากดบวก8 93อ่ะ กดบวก8 93 ตรงเนี้ยยังได้เกลือเลยนะครับ มันต้อง 96 อ่ะ เดี๋ยวผมรับตรงนี้ก่อนได้2ชุดเนาะ1ชุด 2ชุดครับ โอเค นะครับ มันเกลือผมว่าเนี้ยยังไงก็เกลือ เพราะว่าเนี่ยครับทุกคนเรามาดูตรงนี้นะที่ผมเปิดไปเยอะๆตรงนี้ยังเกลือเลย นะครับ ตรงนี้ยังเกลือเลยครับ ไปครับ เชี่ย ครบปะวะ ไม่ครบว่ะเชี่ยเฮ้ย ขาดบวก8เซตแรกแม่งขุดบ่อล่อปลาผมปะวะ โอเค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 ครับครบแล้วครบแล้ว แช่งกูยาก แช่งกูยากกูบอกเลย นะครับชั่วโมงเนี้ยแช่งกูยากครับทุกคน แช่งผมยากแช่งผมไม่ขึ้นหรอกนะครับ ล็อกเหมือนเดิม กด200เหมือนเดิมครับให้พี่บอสลูกพี่ผมเขาอุ่นใจ พี่บอสแช่งผมดิแช่งผมดิแช่งดิแช่งกูดิ ครบชุดครับ ครบชุดครับ คือตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะตรงเนี้ยได้ครบชุดสรุปไปเปิดการ์ดเจ๊ง เรียบร้อย จะรั่ว โอเคตรงนี้ครบชุดเนาะ ก็เอาเรื่องก็เอาเรื่องครับก็เอาเรื่อง กด200ที่เดียวครบชุดเนี่ยถือว่าเอาเรื่องสุด นะครับ200เหรียญครับอันนี้คือเอาใจเลยนะหลายๆคนบอกมึงเวลามึงเติมไอดีตัวเองไม่ค่อยกด200เอาใจเลยทุกคน เอาไป ใครด่าผมอ่ะผมรักทุกคนผมเอาหมดนะครับเติมให้ ครบชุดเปล่าครบชุดครับครบชุดครับ กด200ครบชุดครับมีไม่ครบชุดไปแค่ทีเดียว นะครับมีไม่ครบชุดไปแค่ทีเดียวครับนอกนั้นครบเซตครับ Happy Meal นะครับกด200ได้ครบ Happy Meal ครับ icon ได้ไหม icon โชว์น้องๆมันไป นะครับเพราะว่า icon จากตรงเนี้ยผมไม่เคยได้ นะครับเติมมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่เคยได้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่หวังว่ามันจะมีจริงนะ109นะครับ จัดไปอีก200จัดไปอีก200จัดไปอีก200ครับ พูดซ้ำทำไม เชี่ยไม่ครบแล้ว ขาดใบยากด้วย ชิบหายแล้วขาดดาว 50
ผมแช่งพี่ชายไม่ลงครับเพราะผมรักพี่ชาย
ขอบคุณครับน้องชายแต่ว่านี้ขาดดาว50แล้วไปครับ เฮียแล้ว เฮียแล้วครับทุกคนครับ เฮีย เฮียโอ้ โหใจจะหาย ใจผมจะหาย ชุดนี้เล่นกูซะเลี้ยวเลย จัดไป ขอครบขอครบไป ครบเซตครบเซต Happy Meal โอ้โหเอาแล้วขาดดาม50อีกแล้ว โอ้โหงานหยาบแล้วดาม50แม่งได้ยากชิบหายเลยครับ ไปเฮียครับเฮียครับเฮียครับเฮียโอ้โหกว่าจะมา กดสลัวเลย โอเคได้อยู่ครับได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่ นะครับ200ครับ ไป มาเซตเดียว โอ้ย เชี่ยเหมือนแรกๆแม่งขุดบ่อล่อปลาผมนะมาครบหลังๆอ่ะขาดอันเนี้ยหลังๆขาดอันนี้ตลอด จะรั่ว โอเคไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจริงๆครับไม่เป็นไรจริงๆเงินกูอะไม่เป็นไร โอ้โหยาวยาวยาวโอ้ กว่าจะมาเหยียดกระเบื้องกูจะหลุด200ขอครบไป ขอครบไป ขอครบ ครบเว้ยโอเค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  โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ การ์ดอะผมถือว่าได้คุ้มแล้วนะสำหรับผมนะการ์ดผมได้คุ้มแล้วเติม 20,000 ได้ไป30กว่าแจ็คพอตอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่า ID วิทอย่างเงี้ย ID ฟุกเงี้ยเติม 20,000 ได้ประมาณ20กว่าแจ็คพอตอันนี้ผม30แจ็คพอตผมมองว่าโอเคเลยนะ อันนี้มันไม่เหลือถึง200แล้วผมกดยี่ไปแล้วกัน โอ้โห ไม่มีแสงจิ้งเหลนโอเคแสงจิ้งเหลน โอ้ ยเหี้ยบวก7กับการ โอเคแสงจิ้งเหลน บวก8ได้ไหมขอบวก8ไปลุ้นได้ไหม อ้าวสัตว์ อีก20เหรียญสุดท้าย ผมไม่เติมเพิ่มนะ2ใบนี้แม่งได้ยากช่างแม่งเหอะนะครับ มาไม่ไหวว่ะเหี้ยเพิ่มก็ได้วะ
ผมไม่เติมเพิ่มนะสองใบนี้แม่งได้ยากช่างแม่งเหอะ
เพิ่มก็ได้วะ ขอหน่อยขอบวก8อันเนี้ยอะมึงจะเหลือเศษให้กูทำส้นตีนอะไรไม่รู้ ฮี่ ไม่มาเหรอวะ เฮ้ย เติมแม่งที20เหรียญเนี่ย หมด กูบอกเลยหมด โอเค เติมเพิ่มทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย กูจะเติมเพิ่มทำไมวะจากตอนแรกจะเติมเพิ่มแค่200กลายเป็นเติมเพิ่ม1,000 กว่าบาท กลายเป็นใส่เป็น1,000 กว่าบาทกูจะหลุด อะพอแล้วนะดาว50นี้ไม่ต้องเอาหรอก ไม่ได้ก็ช่างแม่ง โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่หยุดไม่หย่อนนะทุกคนนะ โอเคโอเคโอเค ประมาณนี้หอมปากหอมคอมันไหลไป ก็ตีว่าอะไร 21,200 นะครับ 22,000 แล้วกันปัดให้ไป 22,000 นี้ก็ได้35แจ็คพอตก็โอเคแหละนะครับ ตามสภาพมันก็ประมาณนี้นะครับ มันก็คุ้มไหมก็ผมว่าเปิดการ์ดมาได้การ์ดเยอะดีนะแต่ว่าในเกมอ่ะไม่รู้จะยังไงก็ไปดูในเกมครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอจดเงิน M เก่าผมไว้ก่อนนะ 7,400 ล้านนะครับทุกคน ก็เงิน M ล้วนๆเลย เท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย 30,000 อุ้ย 6,000 โหได้น้อยจังอะ ทำไม 20,000 ผมได้น้อยจังวะ ชิได้ไม่ถึง 50,000 อะ ได้ 46,000 46,000 M ถามว่าโอเคไหม ก็มาถึงจังหวะนี้แล้ว ก็คงต้องตอบว่าโอเคอ่ะ ไม่โอเคไม่ได้ นี่ครับ จัดไปครับกด3อันนี้เดี๋ยวผมมาจัดรัวอย่างเดียวเลยนะ ผมจัดรัวเลย โอ้ LH ว่ะ LH น่าจะมีตะกากว่ะ ซอยคอปะโอเค100 ล้านฮะกูถามจริง จริงเหรอวะ อิตาลีบักโจ้400เดี๋ยวผมกด2ใบแล้วเดี๋ยวผมกด10รวดนะให้มันเหลือ10เดี๋ยวผมกด10รวดกูจะหลุด เบิร์นเยี่ยมอันเดอร์ไวเลลเช็ดกระเบื้องโอเคโอเคล่ะโอเคโอเคจัดไป10จัดไป10ตัวดีๆมาหน่อยมึง97บวกนะไอ้ควายธนูโอ้ LH มาก็เหี้ยแน่นอน 100% เยอรมันเหรอโคเซ่ปะมิโลสลาฟโคเซ่ 1,600 ครับมิโลสลาฟโคเซ่ 1,600 เย็ดกระเบื้องต่อไปเดี๋ยวผมไปขอที่พวก draft พวก draft TS ก่อนละกันนะครับ draft TS มีกี่ใบวะ draft TS อ๋อผมมีส่วนใหญ่มันมีบวก5เนาะ draft TS มีแค่5 draft 50ถูกไหมนะครับงั้นเดี๋ยวผมจัดไปที่105 106ไป106บวก5โดมาตัวนึงโด TS มาแต่สัญญาเดี๋ยวจะตีบวก5โด TS ครับเดี๋ยวโดบวก5ในอนาคตจะเป็นของผมครับโด21 TS ในอนาคตจะเป็นของผมครับบวก5นะครับในอนาคตอันใกล้มันได้เข้าทีมผมแน่เควินเดอะบอยเลเนลเมสซีบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับโอเคจัดไปครับทุกคนก็ draft 50โอเค3ใบอันนี้ผมเอาใจพี่บอสลูกพี่ผมเลยนะผมเอาใจพี่บอสลูกพี่ผมเลยนะพี่บอสดูอยู่ปะเนี่ยจัดไป3เฮ้ยบอสดูอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยโรนโดปะโอ้มูเลียวภาพที่คุ้นเคยภาพที่คุ้นตามันกลับมาแล้วโรนัลโดมูเลียวคริสเตียโนมูเลียวกูจะหลุดกระพริบตาใส่กูอีกมูเลียวกอริสกา จัดไปครับทุกคน ไปที่พวกดาบบวก5กันแล้วกันนะ150ก่อนแล้วกัน150 100แล้วก็50เอ้ย100แล้วก็70แล้วก็50ไปครับทุกคน ไม่ใช่โดไม่ใช่รูปร่างนี้ ฮาแลนด์เหรอฮาแลนด์แพงปะ ฮาแลนด์ เฮ้ย20,000ถูกจังวะ <laughs> ไอ้สัส มึงถูกจังวะ เจ็ดกระเบื้อง ตอนแรกนึกว่าสัก 4-5 หมื่น จะหลุด โอ้โห จัดไป โอ้โหเบอร์เยอะมากอย่างนี้เหี้ยแน่นอน ST ซินวาครับ 14,000 อะไรตีบวกชั้นเยี่ยม นะครับไม่มีอันไหนดีไปกว่านี้แล้ว โอ้โหกูจะรั่ว ต่อไปดับ70ดับ70มี2ชุดนะครับทุกคน จับไป2ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องลีลาอะไรกันทั้งสิ้น เท้าเหลืองเบอร์7มูเลียว สัตว์ แม่งมาจังเลยวะไม่ทำไมมันมาจังเลยวะมูเลียวอ่ะคือตอนนี้ผมงงว่าทำไมมูเลียวมันเป็นอะไรอ่ะเอาจริงมันโอเคนะแต่ผมเบื่อที่แม่งได้ตัวซ้ำๆเว้ยมูเลียว 20,000 เนี่ยมันไม่ถูกนะเว้ยแต่เบื่อที่มึงจะซ้ำอะไรนักหนานะครับต่อไปครับ ดาบ50ดาบ50บวก5ผมขอเอาเป็นพวก104เข้ามาแล้วกันเป็นอะไรตีบวก เปิดแม่งลวดแล้วกัน8ชิ้น รอยเหี้ยอะไรอะ รองเท้าขาวเบนเซม่าปะกูมีแล้วเบนเซม่ากูอยากได้พี่ตู้กูมีแล้วเบนเซม่า เพิ่งตีตอนนั้นตีไปแสนกว่าล้านตอนนี้แม่ง 50,000 เลวานแรดฟอร์ดอย่างเกลือแต่เบนเซม่ามีแล้วประเด็นอะนะครับตีเองด้วยตอนนั้นหมดไปแสนล้านตอนนี้ดูราคาดิอย่างขี้ครับทุกคนก็ต่อไปเดี๋ยวผมขอไปซัดที่เอาบวก6แล้วกันบวก6ก่อนแล้วไปบวก7นะครับอันนี้เปิดให้ครบเลย ลูดิเกอร์บวก6เดี๋ยวพอตอนเปิดบวก8มึงต้องมานะลูดิเกอร์กูขอร้อง มึงต้องมานะขอไปโละนักเตะแป๊บสักครู่ทุกคนโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมโละนักเตะมาแล้วเรามาจัดกันต่อเลยผมเปิดรวดเดียวเลยนะ กันไม่ให้ทุกคนเสียเวลาครับ กันไม่ให้เสียเวลาจัดไปน้องชาย โอ้โหบวก6ได้ไหมล่ะ เฮียนี่จอเชโก้ บวก6ได้ไหมล่ะโอเคขายได้อยู่300กูถามจริงเหอะ โอ้2ตัวไปเลย ไม่เป็นไร ต่อไปเดี๋ยวผมไปที่บวก7เลยแล้วกันนะ บวก7บวก7 95บวก จัดไปครับทุกคน โอเค บวก7ได้ไหม บวก7ได้ไหมลาคิติด โอเคบวก7ลาคิติด 40,000 แพงปะวะ <laughs> ดีปะวะ ดีปะวะบวก7ลาสั้น 40,000 M ก็โอเคแหละนะโอเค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  โอเคครับโอเค ไปบวก7 96อีก2ใบ2ลวดเลย ขายออกว่าลาคิติดอะทุกคน MC ป่ะ เยอรมันกุนโดกันขอบวก7ได้ป่ะ เฮีย กูจะรั่ว ต่อไปครับทุกคนบวก8ละ นะครับ ขอบวก8อันนี้ก่อนแล้วกันไม่ค่อยเห็นมีคนได้นะน่าจะเกลือครับน่าจะเกลือ ไปเลย โอ้โห TC เลยว่ะอย่างกากเลยว่ะ บราซิลเหรอใครวะ โรเบโตคาร์ลอสขายได้ปะเนี่ย 20,000 ล้าน 25,000 ครับทุกคน โอเคทุกคนมาอยู่ที่การ์ดหลักกันละมี12 13ใบ นะครับมี13ใบครับทุกคน ก็มา ทุกคนครับขอโปรโมทนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะแจก ID M ล้วนก็อย่างที่ผมบอกนะประมาณวันที่10กันยานะครับถ้าเกิดไม่ใช่วันที่10ก็คงจะเป็นวันที่15นะเดี๋ยวขอไปแฮ็ก ID ก่อนเฮ้ยขอไปซื้อ ID ก่อนนะครับทุกคนใครที่อยากได้ ID M ล้วนก็กดติดตามไว้นะใครไม่กดติดตามไม่แจกนะสงวนสิทธิ์นะกดติดตามน้องชายกดติดตามไว้ไป BOE บวก8ได้ไปแล้ว สเปน ตัวเฮียแน่เลยวะ โอ้ ไอ้เหี้ยกูจะช็อก โอ้โห ประเทศอะไรก็ไม่รู้ RWB บวก8ลาซาโลครับทุกคน 10,000 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา อันนี้การหลักแล้ว
กูบอกรวดเนาะมึงมันควายหัวรั้นจริง
นี่ไงลวดไงเดี๋ยวผมเปิดใบเดียวไงมันมีใบเดียว20,000 ล้านโอเคเนี่ยเดี๋ยวลวดทุกคนเดี๋ยวลวดเดี๋ยวลวดครับ เดี๋ยวลวดครับ10ใบลวดทุกคนเอาใจทุกคนเฮี้ยๆ10ใบเถาครับทุกคน ก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาแล้วกดติดตามให้หน่อยนะ ที่จะแจก ID ก็เหมือนเดิมครับวันที่10เหมือนไม่ก็15กันยานะครับทุกคนกดติดตามไว้ครับกดติดตามขอบคุณมากครับลดทู 40,000 ให้ไป 40,000 10ใบครับทุกคน ไม่ต้องพูดอะไรมาก ซานโชชัวร์ 100% ออกโคตรบ่อยออกจนแม่งถูกแล้วเย็ดกระเบื้อง ตัวอื่นไม่น่าลุ้นแล้วอ่ะซานโช 50,000 ยังเป็นตัวแรกมา ซาฮิน ฟานทองเก้น โอ้ บวก8มาแค่4ใบโอเคอยู่โอเคอยู่เอาจริงๆผมพอใจนะเพราะว่าถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มเท่าคนอื่นหรอกแต่ว่าในที่นี้คือมันก็คุ้มแล้วในกิจกรรมอ่ะเพราะกิจกรรมอื่นแม่งเกลือกว่านี้มีเยอะนะครับไม่เป็นไร icon ทุกคน ถือว่าตัวใช้งานแล้วกันซานโชเอาไปใช้ไป icon ต่อ มาทุก ID เวนซานโชเนี่ย เฮ้ยเบอร์4ใครวะเนเธอร์แลนด์เหรอคูมันใช่ไหม เหลือขี้อะไรล่ะครับคูมันครับ 7,500 ครับทุกคน ไม่เหลือขี้ครับ ไป110อีก2ใบ ไปเลยอองลีมาใบนึงอองลีด็อกบาร์นะครับอยากใช้ คาร์ลอสหวย เหมือนล็อกเลยเวน มาทุกวัน110คาร์ลอส จะรั่ว ใบสุดท้ายแล้วว่ะ 20,000 บาท ทุกคนกดติดตามผมด้วยนะขอร้อง ไป คาร์ลอสปะไม่ใช่ละ ใครวะสเปน CM ชาบี้เออร์นองเดส อะไรชั้นดี นะครับทุกคนก็ ถามว่าเจ๊งไหม ไม่รู้อะผมให้ทุกคนตัดสินแล้วกันมันอาจจะเจ๊งก็ได้นะ มันอาจจะเจ๊งก็ได้นะในความคิดของทุกคนมันอาจจะเจ๊งก็ได้ครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นไร ไหนๆก็ได้ซานโชมา 60,000M เอาไปใช้ชิวๆครับทุกคนก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจบครับ โอ๊ยมีซายิน2ตัวว่ะ นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดเป้งให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย ทุกคนครับก็เดี๋ยวไปดูที่เงิน M นะเงิน M มี 92,000 นะครับก็ลบอ่านเอาแล้วกัน นะครับเดี๋ยวพอเปิดเสร็จก็ลบกันเอาเองแล้วกันเนาะเพราะผมรู้ทุกคนมีเครื่องคิดเลขอยู่ <laughs> เราเล่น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  นะครับนี่ก็เนี่ยครับจาก 92,000 ผมตีไป 90,000 เนาะก็ได้ประมาณ 30,000M เนาะ 14,000 เติมไปประมาณ 14,000 นะครับทุกคนได้บวก8มา1ใบ อีก4ใบเป็น5ใบแล้วก็ได้พวกบวก5นะครับแต่ยังไงเดี๋ยว ID นี้แล้วก็มี Art Icon ดอง10กว่าใบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ID นี้ผมขอไม่เปิดพวกบวก5แล้วกันนะครับผมอาจจะไปที่บวก7กับบวก8ไปเลย นะครับน้องชายเพราะว่าเดี๋ยวการ์ดมันเต็มนะครับแล้วก็ icon บวก5นะครับไปที่เอ้ยไม่ icon บวก5ไปที่ดับ เขาเรียกดับ21 TS บวก5นะครับเพราะว่าพวกนี้มีราคาขายได้ไปครับ พี่บอลครับผมไม่เคยเติมเงินเลยขอเงินพี่1,000มาลองได้ไหมครับได้ครับพี่เป็นการกุศลอยู่แล้วพี่ชอบช่วยเหลือคน ไปครับ โอ้โห สเปน LB เอาบ้า กูจะรั่ว เย็ดกระเบื้อง กูจะหลุด ไม่เป็นไรครับทุกคน ไปอีกดอก ผมย้ายกล้องให้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคนไม่เห็นการ์ด ไปครับ โอ้โห ตัวผอมด้วยโอบัก โอบัก เย็ดกระเบื้อง อะไรกันครับเนี่ย ดับ70มา
ใครก็ได้สั่งคนไปเก็บอัลบ้าปีหน้ามันจะได้ไม่ยูท้อ
ปีหน้าไม่ได้อยู่แล้วเอาบ้า TS อะ เฮ้ย โอ้คาเซเมโร่เอ้ยไม่ใช่ว่ะ คิมมาคินยอส ตัวนี้โหดตัวนี้โหดแต่ขายไม่ออก <laughs> โหดแต่ขายไม่ออกก็เท่านั้นน่ะ นะครับทุกคน เอาหน่อยเฮ้ย โดเรียบร้อยโดเบอร์23คิมมิชไม่ใช่ โทมัสมุลเลอร์ โคตรถูกเลยว่ะ stat มึง111นะเว้ย มุลเลอร์ stat มึง111นะเว้ย กูถามจริงเหอะ มันแค่นี้จริงเหรอ ราคามึงแค่นี้จริงเหรอโทมัสมุลเลอร์ ไปครับทุกคน โอ้แคเซมิโร่ชัวร์เอ้ยไม่ใช่วาราน ตัวถูกเลยเฮีย 8,000 ล้าน กูจะรั่ว เฮ้ยโรนโดป่ะ โอ้ฮาแลนด์ แต่ว่าฮาแลนด์ก็โอเคนะ ผมว่าฮาแลนด์ก็ไม่แย่นะครับ โอ้แต่มันเงิน M มันแย่มากอะเหลือ 17,000 อะ stat 111บวก5แม่งราคา10,000เดียวทุกคน stat 111นี่ผมต้องบอกก่อนว่าบวก1นี่แม่งคือ105นะเว้ย105นี่คือแบบเกือบเท่าตำนานแล้วนะกูจะบ้าราคาแม่ง10,000เดียว ไป เบนเซม่าชัวร์โอ้ จบละ เบนเซม่าก็เหี้ยแล้วครับ โรดี้ครับทุกคน ต้องรอ TS หมดอะถึงจะขายถึงจะได้ราคานะครับทุกคน โอ้โห เชี่ยเร็วไปปะวะ มาอันนี้105อันนี้ได้ลุ้น อันนี้ได้ลุ้นโดผมได้โดจากตัวเนี้ยบ่อย นะครับผมได้โดจากอันนี้ประมาณ 7-8 ครั้งได้ นะครับถึงแล้ววะ เนม่าชัวร์ ไม่ใช่ว่ะเดปาย โอ้โหยี่800M ทุกคน 800M นะครับ คุ้มกันเลยทีเดียวเชียว ฮาแลนด์ นะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปที่บวก7ละ
เปิดทีละใบอย่างรั่วเลย
เปิดทีละใบอย่างรั่วเลย อ่ะผมจัดให้พี่บอสอ่ะมึงเอาไป ทีละ2ใบบวก3ถึงบวก7เฮ้ยบวก7ป่ะล่ะบวก7ป่ะล่ะ เนเธอร์แลนด์ CB เนเธอร์แลนด์ What the fuck? กูจะหลุดไอ้เหี้ย มึงการ์ดสุ่มบวก7นะเว้ย โอ้โก ดอนมาลูม่าบวก7ตัวนี้บวก7ชัวร์ บวก7ทัวร์แหลกๆเนี้ย กูถามจริงเหอะ4ใบกูถามจริงเหอะแพงสุด 10M
เอาการ์ดนี้ออกไปเถอะกุไม่เอาก็ได้
การนี้กูไม่เอาก็ได้นะ ต่อไปครับทุกคนบวก8
+5แคนโทน่าให้หน่อยครับ
เฮ้ยมาดิบวก5คันตอน่ามาดิ icon น่ะ ที่กูงงว่ะ 10M หรอ
5,555 มุงก็เกินไป
10M นี่แม่งก็เกินไป สมเพศชิบหาย
การ์ดลุ้นบวก7ที่เปิดได้10 เมตรนี่ต้องมือพี่ขนาดไหนเนี่ย55
ล้อเล่นนะยังไม่มีอะไร
รอเล่นไม่มีอะไรจัดไปบวก8ไปก่อน VTR ฝรั่งเศส ชีลูปิไม่ใช่ ชีลูเฮีย CDM สุดท้ายแล้วว่ะเปิดยังไงดีวะ เปิด4หรือเปิด1ดีวะทุกคน4หรือ1ดีวะ
พี่พูดชิรูเหมือนผมเลยเห็นเครา
เห็นเข้าเลยเคียวชิรูแต่พอคิดดูดิชิรูมันไม่ได้ CDM เปิด4เปิด4เดี๋ยวเปิด4ให้น้องชาย สูตรพี่บอสคุง หลับตาแล้วก็เปิดไป ว้า ว้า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 โอ้โห VTR ไม่เป็นไรขอบวก8โอ้โหเฮียคากาวะไอสัตว์เพิ่งขายออกบวก8คากาวะไอวิทเพิ่งขายออก ไม่เป็นไรเอามา บวก8 3ตัวโอเค โอเคเปิด4ใบได้บวก8 3ตัว โอเคโอเค โอ้ โอ้ นี่กระเบื้อง ถ้าเกิดซานโชบวก8ตัวนึงนะผมบอกเลยโอเคโอเคอยู่นะอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยทุกคนอีก 13,000 14,000นะครับได้บวก8ไป3ตัวสำหรับผมผมว่าโอเคเลยนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมเหี้ยเนี่ย นักเตะราคามันควรจะแพงกว่านี้เว้ย กิจกรรมเนี้ยมันทำลายเพดานนักเตะพังหมดนะครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับขอบคุณครับ